ค่ะเดี๋ยวพอลวันนี้รถก็มาถึงแล้วค่ะฮาวเวิร์บลูอยาเราไปดูกันเลยนะคะตอนนี้ของก็มาถึงแล้วนะคะก็คือฮาวเวิร์บลูนั่นเองจากล้างมาเลย ตอนนี้เราก็จะมาแกะกล่องกันเลยนะคะเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวให้พ่อมาช่วยดีกว่าอันตรายกินไป๋ยวให้พ่อมาช่วยกันนะคะอันนี้ของชิ้นแรกมาแล้วจากสิ่งที่อยากได้สิ่งที่อยากได้ที่สุดในโลก <Wow. S 2> ชิ้นแรกก็คือฮาร์บอร์ดเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาแกะกันเลยนะคะโอ้ oh. บุ๊เฟเลยนะโ oh. อ้โหพร้อมเซตตี้ด้วย โอ้โหชอบเก็ซี่เลยนี่เจนตี่โรลเดอร์เบดบบบนี้มันอะไรสีแดงของเล่นนิ่จีดเลยนี่พี่ช้าพี่ช้านี่สีนี้เหรอไม่มาสีนี้ไม่รู้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรอันนี้ก็ได้อุยมันนีแฟกปะไม่รู้้องเล่นหน่ อ๋อเปิดง่ายๆวิธีการเปิดก็ไปมันอยู่ฝั่งนี้คะ่ะมันมันมันอยู่ตรงนี้ค่ะทร, <t iny> ร้ปที่หนึ่น <t iny> ตงตง to ว Blue juice device is ready to pair. Singing. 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 ต้องพื้นที่เรียบแต่อันนี้มันมีแบบติดเต็นท์ลายใครเล่นได้ต้องใครแล้วมันได้แบบนี้ไหมอ่ะว้าว โอ้ยเอยโอ้ยจะไปซิ่งแล้วนะสนุกไหมเล่นนี้ไม่ได้เหนื่อยเลยแต่ว่าสนุก เพิ่ม80เพิ่ม80โอ้ยตุ้งได้ไม่ได้คุณหนงไป4 4อันว้าวจะแจังก่อกนถ้ามาเล่นกันเดี๋ยวมีอันนึงที่มันมีที่นั่งด้วยแพงประมาณสี่พันว้าวเราก็ทำเองที่นั่งนั่นมันต้อง,องมันต้องเล่นยังไงฮะต้องเล่นยังไง ถ้าจะไปข้างหน้าก็กดข้างหน้าอเอียงข้างหน้าแล้วก็ถ้าถ้าจะเลี้ยวก็หมุนออถอยหลังถอยหลังก็กดหลังแต่ว่าถ้าเก่งเก่งเห็นคนเขาดิฟก,กันกับพ o วเบอร์บอดว้าวนั่นแล้วจะหมุนกัน,นกดเก็บไว้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะน,นี่คืออะไรครับพูดก่อนคือประมาณ powerball oh. หรือเขาเรียกกันว่า powerball นั่นแหละ oh. แต่ตอนนี้ฝนตกเราขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ